จนกำหนดวันไว้ถ้าหากว่านี้ไม่สงบแล้วจะไม่เลยวันนั้นนั่น ถ้าหากว่าไม่มีอะไรที่ช่วยกันไม่ได้แล้วพอดีพอฉันใน ตอนบ่ายนั่นนะ ก็สงบลงไงนะมันขึ้นขึ้นจนชักนะไม่ใช่ขึ้นธรรมดานะขึ้นจนชักแหงนไปเลย แล้วธรรมดามันก็ไปเลยแหละ นี่บีบบังคับกันสุดกำลังแล้ว นั่น ลมหายใจหมด เวลามันชัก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 แหงนไปเลย มัน โรคหัวใจแล้วเป็นต้นมันแล้วอันนี้เป็นกิ่งกิ่งก้านของต้นของของโรคหัวใจมันมันชักชัก พอ วาง เมื่อยอมรับกันก็หมอแล้วก็ปฏิบัติตามหมอ เขาบอกท่านรับแขกไม่ได้นะเขาเขาบอกขนาดนั้นนะท่านรับแขกไม่ได้นะ ต้องให้หยุดจริงๆว่า อยู่นี้มันรับไม่ได้ไง เยอะแยะเยอะแยะ ไม่ทราบเวลาไหนมันขาดเมื่อไรแขกแล้วนั่นแหละถึงได้หลบหนีไปหลบหนี ไปอยู่พัทยา อยู่ทีละ อาทิตย์อาทิตย์กว่าไปอยู่หลายครั้งนะ หลบนั้นหลบนี่ไป โรคมันพอพอบรรเทา มันรุนแรงยาเขาก็เก่งมากจริงนะทันกันที่มันชักเป็นพอ หลังจากฉันยาเสร็จเรียบร้อยแล้ว มันชักขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาถึงนี่มันมันไม่ชักแหงนนะ แล้วก็ค่อยลดลง พอถึงจังหวะมันมันกำเริบมันขึ้นเป็นพักๆนะถ้าห่างกันประมาณสักสี่ชั่วโมง แล้วมันถี่เขาเรื่อยนะ มันไม่ใช่ห่างระยะนั้นแล้วมันถี่เขาเรื่อยถี่ แล้วเวลามันขึ้นมาขึ้นขึ้นถึงนี่แล้วก็ขึ้นมาแค่นี้แค่นี้ต่อไปก็เป็นอยู่ภายใน หมุนติ้วติ้วติ้วภายในไม่ออก ทั้งคืนวันนั้น พอเช้าวันหลังมาก็สงบแล้วไม่แสดงอีกเลยนะ พอวันหลังมาไม่แสดงอีกแสดงเฉพาะหลังจากฉันยามา มาถึงกลางคืนนั้นแสดงกันลดลงลดลง แล้วเราถึงยอมรับหมอแล้วเลย
หมอเสง หมอเสงหมอเสงครับตายแล้วฮะ
ฮะ เออเออหมอเสง เออทราบว่าตายแล้วว่างั้น
ตายแล้วแต่นี่ลูกเขารักษาแทนครับ
อืม คงจะได้แนวเดียวกับพ่อมั้งไอ้
ก็ตำตำราพ่อเขา
ยาน่ะ อืมตำราตำราพ่อ เมียมันสามคนบักฮานน่ะ สามคนสี่คนมือเมียมันน่ะ บงแห่งบ่พ่อข้าเมียตัวหยิบไปเรียนวิชากับมันไป มันจะเก่ง ให้ให้หมูฟาดแล้วมันหลงทิศอยู่นั่นหมูนะเอานะ เอามันหลงทิศไป
ผมคนเดียวครับ
ไปรีบยอมไม่ยอมไม่ได้นะเดี๋ยวหนังไม่มีติดตัว หนูตายแล้วนะตายเมื่อไหร่แล้วเราก็ไม่รู้นะ
ตาย สัก สองปีได้นะ
อ๋อ โอ้ยาเขาเก่งอยู่นะ เก่งจริงอ่ะ เป็นไงได้ยินตะกี้นี้ สับสับตะกี้นี้สับเป็นยังไงได้ยินเขา รู้จักความหมายเปล่า
เข้าใจ
เข้าใจ มันมีเมียสามคนตัวบักฮาเนี่ยกันนะ ภาษาภาคอีสานก็พูดหยอกเล่นกันก็พูดอย่างนั้นแหละ บักฮานี่เป็นคำขึ้น นั่น ถ่ายเรื่อย เหมือนกับถ่ายเสื้อถ่ายผ้านะเปลี่ยนเมียเปลี่ยนเรื่อย เช้าเปลี่ยนเย็นเปลี่ยนบ่ายเปลี่ยน โอ้ยมึงเปลี่ยนไปหาพอมึงยังกระดอกแท้ตัวจะว่ากันมันโมโห มันก็ปวดก็เปลี่ยนอื่นเปลี่ยนอื่นก็ยังค่อยยังชั่วนี่เปลี่ยนเมียเฮ้ยว่า คนสิ้นท่าเหลือเกินต้องว่าเป็นคนหมอผม เวลามันลงมาเป็นหมามันบริวารที่เหรอเอาหมามีเมียหลายเมียนี่นะหมา คนไม่ได้มีหลายเมีย ว่าเพื่อจะเอาแข้งหมาวิชาผีบ้า สอนกันนี่สอนบ้าอะไรไม่ให้วิชาผีบ้ามันหัวเราะ วิชาราคะตัณหามันสอนโลกให้ติดให้จมมานานแสนนานแล้วนะแล้วเรายังไปสอนวิชา อันนี้อีกเช่นอย่างเขาออกหนังสือพิมพ์สอนวิชานั่นวิชานี่วิชาผีบ้าให้ ราคะตัณหามันหัวเราะ ไปสอนมันไปสอนสังฆราชวิสัง ราคะตัณหากามกิเลสมันเป็นสังฆราชนี่นะ นั่นเราก็ไปออกหนังสือพิมพ์สอนวิธีอย่างนั้นวิธีอย่างนี้ให้มันหัวเราะโอ้ มันขายโง่สองชั้นสามชั้นยังไม่รู้ตัวเลย ยังโออานะเขาว่าว่าเราเป็นหมออธิบายวิชานี่ยังโออา แรงยังไม่ลงเฉยๆไม่รู้ถ้าลงแรงลงแล้วแตกคือเลยนะ มันเน่าวิชาผีบ้าเนี่ย มันเน่าไปสอนสังฆราชราคะตัณหาคือสังฆราชครอบหัวใจสัตว์โลก ให้ล่มให้จมอันนี้ไม่มีวันฟื้นขึ้นได้เลยแล้วยังไปสอนวิชาวิธีนั้นวิธีนี้เข้าอีกนั่นแล้วก็ยิ่งจมลงไปอีกนี่นั่น มันอุตริไปสอนกันอย่างนั้นนะอ๋ออ่านแล้วมันอดหัวเราะไม่ได้นะ หัวเราะด้วยความสลดสังเวชนะไม่ได้หัวเราะด้วยความเย้ยหยันนะโอ้ อำนาจของกิเลสนี่ขนาดนี้เชียวนะมันยังเอาสอนลงไปอีก แหมละเอียดเอามากจริงๆนะ
เดลินิว เดลินิว เดลินิวเดลินิวมีทุกวันเดลินิวมีทุกวัน ก็เป็น
นะ
เป็นตรง
วันอาทิตย์เห็นเขาลงรูปภาพ ทุกทั้งสองฉบับทั้งเดลิ
รูปภาพอะไรรูป
ที่ที่ท่านท่านหลวงพ่อพูดนี่หนังสือพิมพ์เดลินิวเขาลงทุกวัน
อืม
ที่พูดเนี่ยเรื่องการราคา ลงรูปผู้หญิง
เขาเขาลง
ลงรูปผู้หญิง
ลพบุรี
รูปผู้หญิงอะ
รูปผู้หญิง
โอ้ลูกผู้หญิง
ผู้หญิงที่อย่างเงี้ย
วันนั้นที่มันจึงน่าสลดสังเวช มันจะเป็นหมากันทั้งบ้านทั้งเมืองนี่ว่าไงมันจะไม่ยอมเป็นมนุษย์นี่เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้แย่งลงเป็นหมากันนะ
อาจารย์คะนี่เป็นดราฟค่ะอาจารย์
เฮ้อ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 ดีแล้ว
ค่ะ
นี่วิชามนุษย์วิชาเทวบุตรเทวดาดูเอาดูเอานี่อันนั้นวิชาหมาที่ว่าตะกี้นี่ อ่าโอ้ยถ้าเราสังเวชจริงนะเรา ตัวเท่าหนูมันก็อดไม่ได้อดตรงธรรมสังเวชไม่ได้โถจะแย่งกันเป็นหมากันทั้งบ้านทั้งเมืองกันเหรอวิชาวิชาศีลธรรมมันดีงามมีอยู่ทำทำไมจะไม่สนใจแล้วหมุนติ้วติ้วลงหาฟืนหาไฟหากงจักร เรื่องยิ่งหมุนลงนะทุกวันนี้ยิ่งหมุนลง ถ้าเป็นสิ่งอย่างนี้แล้วจบนรกจบเปรตแล้วโอ้ยดีที่สุดยกยอเป็นเทิดทูนกันอยู่อันไหนที่ดีแล้วไม่สนใจดีไม่ดีกดลงเหยียบลงคัดค้านกันสำหรับผู้ที่ทำความดีแล้วนี่ก็มีแต่คนชั่วและคัดค้านคนดีน่ะโลกมันถึงก้าวไปไม่ได้เลย ถ้ายอมรับความดีส่งเสริมความดี งานการอะไรมันก็เดินคล่องใช่ไหมล่ะอันนี้มันไม่คล่องก็เพราะอันนี้แหละมันคัดมันค้านคัดแข้งคัดขากันอยู่นั่นแหละ อืม อืม วิชาหมาก็มาสอนกันโอ้โหออกประกาศลั่นโลกนั่น ลง ออกลงทางไหนบ้างเราก็ไม่รู้แหละเรามันโง่ ไม่ค่อยรู้แหละ เอาวิชาดีวิชามนุษย์วิชาเทพบุตรเทวดาอินทร์พรหม มาสอนกันคอยชั่วนะ นี่เอาวิชาหมามาสอนกัน หมาตัวหนึ่งมีเมียทั้งเก้าตัวสิบตัว ยังจะแข่งมันอีกนี่ ให้ได้เมียสักร้อยคนนั่นไปหาผัวสักร้อยคนนั่นเนี่ย มันได้เก่งกว่าหมานะมันมีสองหาง หมามีหางเดียวเราฟาดมันได้สักสองหางสามหางข้างหน้าก็หางข้างหลังก็หางที่ไหนมีแต่หางทำไมต้องมีมากนะก็เราเป็นอาจารย์หมานี่วะก็ว่างั้นสิ จะพากันไปเรียนอุตรินะวิชาหมานะกามกิเลส ให้อยู่พอเหมาะพอดี อันนี้อันนี้แหละมันพาให้โลกแตกอยู่เวลานี้ร้อนระอุระอุอันนี้เป็นตัวสำคัญมากฉากหน้าฉากหลังมันทั้งนั้นลากกันไม่ใช่ก็ใช่ตัวนี้หนุนก็ใช่ตัวนี้เหยียบลงก็ตัวนี้แหละ เพราะงั้นจอมปราชญ์ทั้งหลายท่านจึงได้ตำหนิเอามากมายเพราะโลกนี้ร้อนเพราะอันนี้นี่นะ อันนี้เบาลงโลกก็ค่อยสงบลงสงบลงโลกมีศีลมีธรรมมีกรอบมีถือมีแปรสงบเย็นนั่นใครจะไปรู้ยิ่งกว่าพระพุทธเจ้าวะ เราพวกเรามันอวดเก่งกับพระพุทธเจ้าแล้วเอาวิชาหมาไปอวดท่านด้วยนะวิชาอื่นก็ไม่เอาไปอวดเอาวิชาหมาไปอวดมันยิ่งเป็นหมาลึกลงไปอีกโอ้ เดี๋ยวต่อไปไปหาแย่งหางหมานะ พวกเนี้ยพวกแย่งหางหมาเนี่ย แย่งอื่นไม่ยอมแย่งของดีของดีกันนั้นไม่ยอมแย่งไปแย่งหางหมามา พูดแล้วโมโหนะเราน่ะ
อ่าหลวงตา
เอาละ ฮะ
อย่างนี้ถ้าเวลาผู้ชายตาย ไปอะค่ะตกนรกไหมคะมีเมียหลายคนนะคะ
มันจะไปสวรรค์ที่ไหน มาไหม เออ
และถ้าเกิดไม่มีเลยอะคะหลวงตา
เออ
ถ้าไม่มีเลย
ก็ลองดูสิลองดูสิกันมาถาม
ไม่ไม่อะค่ะหนูไม่อยากผิดสัจจะ
ไม่มีเลยอะไรมันดีดมันดิ้นหาอยู่ทั้งวันทั้งคืนทั้งหญิงทั้งชายมันจะไม่มียังไงเพราะต่างคนต่างดิ้นต่างดีดหาแต่อันเดียวนี่
ก็ ใจจริงๆอยากนิมนต์หลวงตาอยู่ในกรุงเทพทั้งปีอะค่ะแต่หลวงตาไม่อยู่อะ
อ๋อปีนึงก็ไม่เอา ตั้งแต่อยู่เดี๋ยวนี้ก็ยุ่งอยู่เดี๋ยวนี้ว่าไงแต่ถึงปีแล้วตายเลยหลวงตา ไม่มีใครเทศเลยอย่างนี้นะก็มีแต่หลวงตาองค์เดียวนี่ว่าว่าเทศแบบนี้มีแต่หลวงตาองค์เดียวทั่วประเทศไทยไม่มีใครเทศเลย ทั้งๆที่มันเต็มหูเต็มตาอยู่นะนะ ว่าไม่มีใครหยิบยกออกมาพูดเลย กลัวนั่นไปแตะมันไม่ได้ สังฆราชใหญ่เนี่ย แตะมันไม่ได้นะ มันฤทธิ์มาก แต่ต้องเป็นศรีกนนชัยไปแตะได้ แต่สังฆราช สอนหนังสือสังฆราชมีศรีกนนชัยคนอื่นสอนได้เมื่อไหร่วะ สอนสังฆราชต้องเป็นศรีกนนชัยสอน ไปก็ หนังสือเสร็จกระดาษตกลงแล้วก็ไปหยิบขึ้นมาอ่านี่หนังสือตกก็ยื่นขึ้นไปนะถ้ากลับไปบ้านถูกพญาขนาดนี้มันไปที่ไหนศรีกนนชัยนี่ทั้งวัน มันไม่มารับใช้รับสอยอะไรเลยโหผมไปธุระอย่าง สำคัญน่ะว่างั้นธุระสำคัญอะไรก็ก็ไปสอนไปบอกหนังสือสมเด็จสังฆราชแล้วที่โห มันบอกไปบอกหนังสือสมเด็จสังฆราช ท่านน้องก็รับสั่งให้มาทูลถามสมเด็จสังฆราชที่เป็นยังไงไอ้ศรีกนนชัยว่าว่ามันมาสอนหนังสือสังฆราชมันมาสอนแบบไหนนะ เวลาไปถามก็ปฏิเสธไม่ได้นี่มันมีแง่นิดเดียวเท่านั้น มามา ศรีกนนชัยมาสอนหนังสือสังฆราชมันสอนยังไงกันวะมันมาสอนจริงๆเหรอวะอ๋อมาเนี่ยเขาเดินผ่านมานี่แล้วก็เห็นหนังสือกระดาษเศษหนังสือมีติดอยู่นั่นสองสามตัวแล้วเขาก็จับยื่นขึ้นไปเนี่ยก็ว่านี่นี่หนังสือตกเพราะว่างั้นก็ยื่นไปแล้วเขาก็ไปเนี่ย โอ้โหแล้วกันตอนนั้นที่นี่จับผิดอะไรมันก็ไม่ได้ก็มันก็บอกอย่างนั้นจริงๆนั่นสอนหนังสือสังฆราชแล้วพูดอะไรลืมแล้วแหละลืมเงื่อนแล้วอย่างนั้นนะพูดข้อเปรียบเทียบนี่ก็ลืมแล้วอะไรเรื่อง อืมอ่าเวลาเวลาแล้วนะนี่กำลังจะเจ็ดโมงเช้าแล้ว มีแต่เทศเลยแล้วมานั่งลงก็เทศแล้ว ก็เป็นเป็นปัจจัยสายทานที่พี่น้องทั้งหลาย นำมาถวายนี่แหละที่นำไปช่วยโลกทุกวันนี้ อาศัยลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยเพราะงั้นใครจะเอาเรื่องของเราไปประกาศหนังสือพิมพ์ว่าหลวงตาบัวไปช่วยอย่างนั้นช่วยผู้นั้นผู้นี้นี่จึงไม่เอาลูกศิษย์ของเราหามาแทบล้มแทบตายมาให้หลวงตาและหลวงตาทำหน้าที่แทนแล้วยกขึ้นแล้วว่าหลวงตาหลวงตาใช้ไม่ได้ เพราะงั้นเราจึงไม่ให้ลงหนังสือพิมพ์ตรงนี้ไม่ให้มาถ่ายนะ ถ้าจะถ่ายถ่ายลูกศิษย์เราทั่วประเทศไทยเราบอกงั้นถ้าได้มาหมดแล้วเอามาถ่ายเราได้แล้วถ้าไม่ได้มาเราอย่าถ่ายนะ เราทำหน้าที่แทนลูกศิษย์เท่านั้นเองแล้วว่างั้นของเรานี่เป็นวัตถุปัจจัยทายทานของลูกศิษย์ทั้งนั้นไม่ใช่ของเราเราทำหน้าที่แทนอย่ามาเอาออกหน้าออกตาเลยไม่ใช่น้อยหารหมีนี่นาระว่าเลย <laughs> นิทานน้อยหารหมี บางคนไม่เคยได้ยินก็มีนิทานน้อยหารหมี จะเล่านิทานน้อยหารหมีให้ฟังนะเอาบริจาคไปผู้บริจาคผู้เล่าเล่าเรื่อยไปนิทาน
เช็คครับ
เดี๋ยว นิทานน้อยหารหมีมี <coughs> สามีภรรยา เข้าไปเที่ยวหาอยู่หากินในป่าในป่ารกชัฏที่เต็มไปด้วย สัตว์เนื้อเสือร้ายนั่นแหละ ทีนี้พอไปแล้วก็ บุกป่าออกมาที่มันเป็นทางพอเป็นด่านพอหลวมตัวนี่มา ทางไปงอข้อศอกอย่างนี้ ทางมันไม่ตรงไอ้หมีก็มาทางนั้น คนก็ไปทางนี้พอดีมาถึงทางงอข้อศอกก็มาจ้าเอ๋กันที่นั่นหมีก็โดดมาจนมาตะปบกัดคน สามีก็โดดขึ้นต้นไม้ ภรรยาก็แบกพอดีแบกเสียมอยู่เนี่ยพอดีหมีโดดมาก็ภรรยาก็เอา ด้ามเสียมแล้วตีหัวหมีนี่ ใส่กระบาลมาเลยทีเดียวตาย พอตายแล้วก็เมียก็ยืนสั่นอยู่ข้างล่างผัวก็ยืนสั่นอยู่ข้างบน <laughs> ผัวนั้นยืนสั่นกลัวหมี ไม่ทราบว่าเยี่ยวราดหรือขี้ราดลงมาเราก็ไม่ทราบตอนนี้เขาไม่เล่า <laughs> และทางภรรยาก็ตัวสั่นอยู่ข้างล่างตัวสั่นไงตกใจไม่เคยฆ่าสัตว์ใหญ่ขนาดนี้เขาว่างั้น แล้วตั้งเกิดมาเราไม่เคยฆ่าสัตว์ใหญ่ขนาดนี้ทำไมฉันวันนี้ฉันถึงฆ่าหมีตายทั้งตัวโอ้ยแกจะพูดอย่างนั้นอย่างนั้นนะคนเขาไม่เชื่อในโลกนี้แกต้องบอกว่าฉันที่ฉันเป็นผู้ชายฆ่าหมีตายทั้งตัว แกจะบอกว่าผู้หญิงฆ่าหมีนี่ไม่มีใครเชื่อแกแล้วต้องไปบอกว่าเราเป็นคนฆ่าที่ทั้งๆที่เยี่ยวราดอยู่ข้างบนตัวสั่นนั่งอุตส่าห์บอกเมียได้ทีนี้ลงมาก็บอกว่าพ่อพ่อเด็กนะฆ่าหมีพ่อเด็กน้อยหันหมีนะฆ่าหมี มันก็นี่นี่หลวงตาบัวก็เป็นน้อยหันหมีไปสิพวกลูกศิษย์ลูกหาฆ่ากิเลสตัณหาความ มัจฉริยะตนีที่เหนียวออกได้หมดมาสละทานถ้าความตนีไม่ไม่ปล่อยวางนี่ทานไม่ได้นะคนเราความตนีนี่เหนียวแน่นมากทีเดียวนี่เราแยกแยกความตนีออกมาได้มาทำบุญให้ทานนี่แล้วหลวงตาบัวเราจะไปเป็นน้อยหันหมีขวางเอาหมดเลยมันใช่ได้เหรอคนหนึ่งหามาแทบเป็นแทบตายจบแล้วนิทานจบแค่นั้นแหละ <laughs> มันมีแค่นั้นเนี่ยจะว่านิทานประกอบ เราจึงไม่ไม่ให้ลงเรื่องข่าวของเรา ประการหนึ่งก็เราได้ทำทำด้วยความบริสุทธิ์ใจทำด้วยความเมตตาล้วนๆไม่มีอะไรเจือปน ทำอะไรก็ตามทำด้วยความเมตตาเมตตาทั้งนั้น เรื่อง อะไรที่จะมาแทรกเรานี่เผื่อนั่นเผื่อนี่ไม่มี เราทำด้วยความบริสุทธิ์ใจด้วยและด้วยความเมตตาด้วย นี่จึงจึงได้ประกาศให้บรรดาพี่น้องทั้งหลายได้ทราบว่าบรรดาปัจจัยแชร์ทานที่ถวายมานี่เนี่ยไว้เป็นประโยชน์ทั้งนั้นแหละ ทางวัดไม่เก็บ มีเท่าไรไหลออกมาว่าวัตถุทายทานไปนี่พอส่งไปถึงวัดพระท่านจะแจกท่านจะจัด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 ทันทีเพราะเคยแล้ว สั่งหนเดียวเท่านั้นพอปฏิบัติได้ถูกต้อง แล้วก็แยกส่วนสิ่งใดที่ควรจะแยกไปประชาชนผู้ที่เขา ยากแค้นเข็นใจเราก็แยกไปแยกไปที่ควรจะส่งไปวัดนั้นวันนี้ก็แยกไปส่งไปส่งไป ส่วนปัจจัยนี่เข้าธนาคารออกจากธนาคารก็เป็นผลประโยชน์ส่งทางนู้นทางนี้ที่สั่งนั้นสั่งนี้มาค่านั้นค่านี้ตลอดอยู่อย่างนี้ เอาวางลง นี่เราทำให้เป็นประโยชน์แก่โลก นั่นแหละทานฟังที่ทานแจกแยกไปไหนเป็นประโยชน์ทั้งนั้นทานความตนีถี่เหนียวไปไหนไม่มีใครติดนะ ความตนีไปไหนความเห็นตนีความเห็นแก่ตัวความโลภมากมันเป็นอันเดียวกันสามสหายนี่เรียกว่าสามกษัตริย์เข้าใจเข้าไปแล้วแตะไม่ได้เลยนะสามอย่างนี้ เข้ากับใครก็ไม่ได้คนตนีถี่เหนียวคนเห็นแก่ตัวคนโลภมาก แล้วเมื่อเป็นอย่างนั้นมันก็ปิ้นป้อนหลอกลวงหลายสันพันคมเลยสิเนี่ยกลมายาของมันแต่เรื่องการให้นี่ กว้างขวางมากทีเดียว ไปไหนเย็นไปหมดคนมีการเสียสละนี่แหละจอมปราชญ์ท่านเดินอย่างนี้ให้พากันจำเอานะท่านไม่เดินด้วยความตนีถี่เหนียวเห็นแก่ตัวท่านเดินด้วยความเห็นแก่โลกแก่สงสารสมกับว่ามนุษย์ นี่เป็นคนขี้ขลาดอยู่คนเดียวไม่ได้ต้องมีเพื่อนมีฝูงอยู่ที่ไหนตั้งบ้านตั้งเรือนแล้วก็ให้เห็นใจซึ่งกันและกันเห็นคุณค่าของกันที่อยู่ร่วมกันไม่ใช่เห็นคุณค่าของเราแล้วเอาเขามาเหยียบย่ำทำลายอย่างนั้น นี่นี่เรียกว่าทางปราชญ์ท่านเดินเดินด้วยความเสียสละอย่างที่เราทั้งหลายได้ยินได้ฟังธรรมเวลานี้ก็ไม่ใช่พระพุทธเจ้าเสียสละใครมาเสียสละให้เรา สร้างพระบารมีมาบางองค์สิบหกอสงไขยแสนมหากัปกว่าบารมีจะเต็มภูมิของพระพุทธเจ้า บางพระองค์ก็แปดอสงไขยแสนมหากัปนี่แหละสร้างนานแสนนานถึงอสงไขยอสงไขยเรียกว่านับไม่ได้ถึงแปดหน เช่นอย่างเรานับหนึ่งสองสามไปถึงหนึ่งล้านแล้วนับเป็นหนึ่งล้านแล้วหนึ่งสามไปถึงหนึ่งล้านอีกนับเป็นสองล้านสามล้านนี่เรียกว่านับไม่ได้ ถึงล้านหนหนึ่งถึงล้านสองหนเรียกว่าสองสองอสงไขยแล้วนี่นับไม่ได้ถึงถึงสิบแปดสิบหกอสงไขยก็มี แปดอสงไขยก็มี สี่อสงไขยก็มีนี่ล้วนแล้วตั้งแต่เสียสละเป็นตายทั้งนั้นแหละกว่าจะได้เป็นพระพุทธเจ้าขึ้นมาให้ทานแจกจ่ายแก่โลกทั้งหลายได้มารู้บุญรู้บาปรู้นรกสวรรค์ทุกวันนี้พอรู้รู้ร่วมความเป็นมนุษย์ของเราบ้างนี่ก็เพราะทำคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าแหละความรู้ประเภทนี้ไม่ได้ความรู้ในโลกนี้โลกนี้ไม่เคยมีไม่เคยเห็นแต่สัมผัสสัมพันธ์ตลอดเวลาเรื่องความสุขความทุกข์นรกจกเปรตอะไรตกกันด้วยกันทั้งนั้นแหละตกแต่มันไม่รู้ไม่เห็นมันจำไม่ได้พระพุทธเจ้าลื้อฟื้นขึ้นมาสอนพวกเราให้ได้รู้ได้เห็นว่าสิ่งเหล่านี้เป็นของมีมาดั้งเดิม พวกบาปพวกบุญนรกสวรรค์มีประจำสัตว์สังขารบาปบุญนรกสวรรค์นี่ก็เป็นเป็นเครื่องเรียกว่าเป็นเรือนจำนั่นเองเรือนจำขังสัตว์มีหลายประเภทสัตว์ที่ มีมีโทษมากก็เหมือนกับนักโทษในเรือนจำเขารู้โทษแล้วหูโทษอันนี้ก็เป็นมหันตทุกข์มีกี่ขุมนรกสำหรับสัตว์มันหลักเป็นหลักธรรมชาติมีมาดั้งเดิมเพราะฉะนั้นจึงใครก็ตามจะมาลดลบไม่สมุนพระพุทธเจ้ากี่พระองค์มาตรัสรู้ต้องมาสอนแบบเดียวกันไม่มีองค์ใดที่จะมารื้อนรกสวรรค์มรรคผลนิพพานนี่ให้หมดไปสิ้นไปลบไปได้อย่างนี้ไม่มี มีแต่มาสอนตามที่มีเพราะธรรมชาตินี้รื้อถอนไม่ได้ ลบล้างไม่ได้ทำลายไม่ได้ต้องสอนตามหลักความจริงสิ่งที่เป็นคุณก็บอกว่าเป็นคุณสิ่งที่เป็นโทษก็บอกว่าเป็นโทษและสอนวิธีหลบหลีกปลีกตัวออกมาให้เข้าไปสัมผัสสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับความทุกข์นั้นกับสิ่งไม่ดีสิ่งที่ดีก็สั่งสอนอบรมเราให้พากันบำเพ็ญในทางที่ถูกที่ดีจะเป็นความ สงบร่มเย็นแก่เราทั้งปัจจุบันในชาตินี้และชาติหน้าเพราะชาตินี้กับชาติหน้าติดแนบกันมาเหมือนกับเมื่อวานนี้วันนี้และวันพรุ่งนี้ติดแนบกันแยกกันไม่ออก เมื่อวานกับวันนี้ตั้งแต่วันซืนมาเรื่อยมาแหละมาถึงมาถึงเมื่อวานนี้มาถึงวันนี้ แล้วออกจากวันนี้แล้วก็เป็นวันพรุ่งนี้แยกไม่ออกชั้นใดธรรมชาติที่มีมาดั้งเดิมนี่ก็แยกไม่ออกถึงอนาคตก็มีอยู่อย่างนี้ตลอดไปพระพุทธเจ้าทั้งหลายท่านมาสอนพวกเรานี่ใครมาสอนมีพระพุทธเจ้าเท่านั้นถ้าพระพุทธเจ้าไม่มี โลกนี้แล้วความล่มจมของสัตว์ที่จะหลุดพ้นไปได้เป็นวรรคเป็นตอนนี้ถ้าไม่มีธรรมพระพุทธเจ้าแล้วไม่มีทางมีธรรมอย่างเดียวเท่านั้นฟังแต่ว่าอย่างเดียว นอกนั้นไม่มีเป็นเรื่องบริษัทบริวารเป็นสมุนของกิเลสทั้งหมดไม่ตั้งแต่ จะลากจะดึงสัตว์ทั้งหลายให้จมลงทางต่ำทางต่ำได้รับความทุกข์ทรมานมากทั้งนั้นนอกจากธรรมอย่างเดียวที่ฉุดขึ้นลากขึ้นอย่างด้วยการให้ทานการรักษาศีลการภาวนาเจริญคุณงามความดีรักษาตนให้ปลอดภัยด้วย ศีลด้วยธรรมนี่ท่านเรียกว่าท่านเรียกว่าธรรมอันนี้แหละเป็นเครื่องสนับสนุนที่จะฉุดจะลากอย่างที่เรามาทำบุญให้ทานวันนี้บุญเราก็ได้ นอกจากบุญได้แล้ว แล้วเรื่องวัฏฏะ คือวัฏฏะวนที่จะต้องเกิดต้องตายไปไม่ไม่มีกำหนดกฎเกณฑ์เนี่ยอำนาจแห่งบุญแห่งกุศลนี่แหละจะตัดจะย่นเข้ามาย่นเข้ามาให้หดเข้ามาสั้นเข้ามาย่นเข้ามาจนกระทั่งเครื่องทั้งถึงที่สุดเต็มที่แล้วก็หลุดพ้นไปเลย ดังที่ท่านย่นเข้ามาถึงพระโสดา เนี่ยย่นเข้ามาแล้วเนี่ยมีกฎเกณฑ์แน่นอนแล้วพอถึงขั้นพระโสดาแล้วก็โสตาแล้วกระแส กระแสพระนิพพานพาดพิงถึงแล้วอย่างช้าจะภายในเจ็ดชาติเท่านั้นแล้วตายแล้วไม่ตกนรก ท่านท่านเหล่านี้ไม่ตกอบายภูมิภูมิไหนก็ตามไม่ตกเนี่ย แล้วเจ็ดชาติเป็นอย่างช้าสามชาติเป็นเป็นอย่างกลาง อุกฤษคือคือชาติเดียวเอกพีชี แล้วก็ผ่านเลยนี่อำนาจแห่งกุศลนะนี่ไม่ใช่อำนาจของกิเลสอำนาจของความชั่วช้าละมกนะเพราะฉะนั้นจึงอย่าพากันค้นขวายอย่าพากันดิ้นกับความชั่วช้าละมกเวลานี้มันกำลังซ้ำเติมกำเริบเสบสารในกิเลสกล่อมสัตว์โลกนี่กล่อมเอามากมายกล่อมเอาหนักแน่นลงทุกวันทุกวันจนจะโงหัวไม่ขึ้นแล้วเวลานี้ ใครก็ดิ้นใครก็ดิ้นดิ้นไปช่องไหนช่องไหนมีแต่กิเลสเปิดทางไว้เปิดทางให้ทำเปิดทางให้ไม่ค่อยมีนะให้พากันระลึกไว้ตอนนี้หลวงตาบัว ตายไปแล้วไม่มีใครเทศอย่างนี้แหละท่านเหล่านั้นท่านไม่ค่อยเทศแหละเพราะท่านไม่ใช่เป็นพระป่านี่มันบ้งเบ้งบ้งเบ้งได้ทุกคำแหละ มีเทศด้วย ความสัตย์ความจริงด้วยนะไม่ได้มาตลอกลวงโลกปฏิบัติกับปฏิบัติมาอย่างนี้หากจะรู้จะเห็นมันจะไม่รู้เห็นอย่างนี้จะรู้เห็นอย่างไงพระพุทธเจ้าท่านปฏิบัติยังไงท่านก็เห็นรู้เห็นอย่างนั้นนี่ธรรมะคำสอนของเจ้าธรรมะเพื่อรู้เพื่อฉลาดสำหรับผู้ปฏิบัติตามดำเนินตามจะไม่รู้ได้ยังไงไม่รู้ได้มากก็ต้องน้อยเป็นสักขีพยานกันจนได้ขึ้นชื่อว่าความดีและความชั่วมันมีอยู่ในสัตว์นี้แล้วต้องรู้ด้วยกันทุกคนเพราะฉะนั้นขอให้พี่น้องทั้งหลายได้พากันตั้งอกตั้งใจใฝ่ศีลใฝ่ธรรมอย่าใฝ่ตั้งแต่ความชั่วช้าละมกเฉพาะอย่างยิ่งไอ้พวกยาเสพติดนี่เนี่ยนี่พิลึกนะอันนี้แหละบ่อเกิดแห่ง ความชั่วช้าละมกของคนบ่อเกิดแห่งอันธพาลบ่อเกิดแห่งโจรแห่งมารแห่งผู้ร้ายทั้งเด็กผู้ใหญ่ทั้งหญิงทั้งชายใครได้ ไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดนี้แล้วเซ็นใบตายไว้เลยเซ็นใบจมไว้เลยก็ได้ให้พากันจำมาไว้นะระมัดระวังลูกหลานไปลงร่ำโรงเรียนอย่าเข้าใจโรงเรียนเรียนแต่ความรู้วิชาหาความดีมาใส่ตนนะโรงมั่วสุมมันอยู่ตรงนั้นแหละสถานที่มั่วสุมอยู่ตรงนั้นมีหมด หลายประเภทเต็มไปหมดเด็กไปเรียนไปเรียนมันก็ไปมั่วสุมกับเด็กทั้งหลายที่ไม่ดีมันมีเยอะสับปนกันอยู่อันนี้ให้พากันระมัดระวังให้มากยาเสพติดเนี่ยถ้าลงใครได้จับปั๊บเข้าไปติดแล้วเท่านั้นละบอกเซ็นใบตายไว้ไม่ทัน เนี่ยบ่อเกิดแห่งความชั่วช้าละมกบ่อเกิดแห่งอันธพาลทั้งหลายบ่อเกิดแห่งโจรแห่งมารเกิดอยู่จุดนี้จุดมากเมื่อเวลามันเสพติดติดมาแล้วคนไม่เคยลกไม่เคยลักก็ตามไม่เคยขโมยไม่เคยปล้นสะดมก็ความหิวโหยมันบีบบังคับมันต้องได้ทำนั่นไม่เอาทางดีทางชั่วมันก็เอานี่แหละเป็นเครื่องบังคับให้คนทำความชั่วช้าละมกเพราะอันนี้เป็นสำคัญมากขอให้พี่น้องทั้งหลายจำเอาไว้วันนี้เทศเพียงเท่านี้แหละแล้ววันพรุ่งนี้ก็ฉันอาหารเสร็จแล้วก็จะลาพี่น้องกลับไปอุดร แล้ววันหลังไม่กี่วันก็กลับมาอีก อ่าอันนี้ให้พรนะ
เดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวค่ะ
ฮะ คือยาเสพติดนี่ให้กำชับกำชาลูกเต้าหลานเหลนให้เฉียบขาดนะ อันนี้แท้ๆละอันที่จะตัดอนาคตของคนให้มืดตื้อเข้ามาจนกระทั่งถึงตายทั้งเป็นคือยาเสพติด อันนี้ให้พากันระมัดระวังให้มากที่สุดเป็นกรณีพิเศษนะให้เด็ดมากนะกับลูกกับหลานทุกคนให้เด็ด เด็ดกับลูกกับหลานเพื่อความเป็นคนดีทรงอนาคต อย่างผ่องใสสวยงามไปได้ไม่เสียหายแต่ปล่อยให้เด็กทำตามอำเภอใจนี่เสียหายจริงๆเท่านั้นแหละ
ขอเมตตาลงซื้อที่น้ำ
ฮะ
มันก็เลยสั่งเขาตัดออกมา มันมันได้เนี่ยเท่านี้ล่ะ
มันได้ยากไปไหน
หกเป็นเครื่องเลยอะ
ผมมาเครื่อง
รวดเดียวเลย
อืมเอ้ยเขามาเครื่องก็
แต่ไม่อื่นหายยังไงบ่ได้
มันก็น่าเสียใจนะ
บ่สำคัญว่าไม่ได้บ่เท่านั้นน่ะไม่ตะเคียนพยอมน่ะมันบ่เป็นตะเคียนทอง
ได้ ได้
มันมัน คล้ายๆว่าเกรดต่ำกว่ามันน้อยเดียว
ข้างงามมันคงมันก็พอๆกัน ถึง ไม่
ก็จังว่าน่ะมันมันบ่ถึกเขาบอกมันกล้า
มันมันก็งามก็ไม่แข็ง เอามาใช้เลยนะหัวจักแล้ว
ได้ดีดีดีอยู่ดี
เอามาทำเป็นตลาดมุ่งก็ทำแล้ว มันคงพอๆกัน ทำข้างล่างก็ทำเป็นเครื่องนั้น
มันก็แข็งดีแหละเพราะอันอันเคยเรียนว่ามัน
อืม เป็นเรื่องเอามีอย่างฮะ ไม่ไม่ไม่ ไม่พยายามมียาง นั่นไม่ไม่เสียไม่มี
สีก็สวยอยู่
อืมเพราะมันคงเหมือนกัน
ใช้ได้ไหมครับ
เดี๋ยวไม้หกหกเมตรครึ่งนี่หายากเหลือเกินห้าเมตรยังหายาก
อืม อ่า
ได้นะกูเนาะ
ได้
ครับได้นะกูเนาะคือบอกเขาเรื่อย
ได้ อืมไม่พยายามได้หรอกเคยเคยใช้อยู่ประจำเป็นคู่เป็นคู่กันก็ไม่จะเที่ยงนะ
ท่านได้ดอกไว้ มันขายได้เสาอย่างเดียว
อืม อืมไปนี่จะเริ่มละ
ครับ
เริ่มสลายแล้วเขากลับไปนี่ก็เริ่มฟังเขา
ปูนปูนผู้คนก็มาให้ดอกปูน
เนาะ
ปูนผมมีคนไปให้ดอก ปูน
ปูนมีอยู่
เอออันนี้น้อง
ปูนโรงงาน
ปูน
น้ำมัน
ใหม่ที่มึงปูไปเนี่ย
ปูนมีโรงงาน
ดีก็ยังนี่ สั้นหนึ่งเลยเดี๋ยวจะขายวัตถุมือเลย
อ๋อลองปูนนี่ เออ
ครับ
ได้
ส่งกันไปให้ดอกครับ
สร้างสิปูนมันไปสิ
จะเอาไรไปในสั้นไป
เฮ้ย
เอาจักตันครับ
ยังมันหนุจักนี่จะนี่นะ
แต่มาผมจะติดต่ออาจารย์น้อยนะครับ
เออต้องติดต่อกับพระนะ
ครับครับ ครับครับ
แล้วที่เราไม่รู้เรื่องหรอก
สั่งไปให้
นี่จะพระรู้
ท่านเป็นตามท่านจะขายดีเลย เครื่องก็ดีเครื่องดีดีกู
เฮ้ย
มือหนึ่งหกพันตันขายมือได้เลย
เห็นบ่
สี่สี่สองสี่สามลูกซองอ่ะมันนี่
อืม
มันมันมันค่าเนี่ยเปิด เปิดเปิดซองประมูลใหม่
อืม
ลูกสองสั่งอยู่นี่นะกู
อืม
ขายดีเครื่องก็ บ่เสียเครื่อง
อืม
เสียกับเจ้าไปแจ็ค
ลงลงปุ่นไม่ด้วย
ข้าวคุณใหม่
อืม
หลวงตาเมตตาไปให้ครับ
ครับเป็นตัดไปให้
อืมเข้าใจให้
ตาไปครับ
คุณภาพดีดีนะครับ
เข้าใจ อืม
ขายส่งนอกมันมากหลาย
อืม
กลับมา
ว่าฮะ มันเป็นอย่างเราไม่ไม่พยายาม
ครับ
มันเป็นผู้เชี่ยงก็ไม่แค่หรอกก็นานามันแค่
บอกมันย่านย่านย่านมันถึงใจหลวงปู่
อืมเถอะ
โมนาด้วยครับ
ครับครับครับ
อืม